มีคำกล่าวที่ว่าโลกนี้อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ ยกเว้นอยู่ สอง อย่างด้วยกัน หนึ่ง ก็คือความตายและ สอง คือภาษีครับ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ตอนนี้ต้องเตรียมตัววางแผนเรื่องของภาษีให้ดี ถ้าหากว่าไม่อยากโดนเก็บภาษีย้อนหลัง เพราะตอนนี้กรมสรรพากรเริ่มเอาจริงแล้วครับ มาติดตามความรู้ดีๆเพื่อการพัฒนาตัวเองกับ Growth Mindset โดย FinSpace กันนะครับ เรื่องของการวางแผนภาษีถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับมนุษย์เงินเดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คนที่มีกิจการมีรายได้เสริม จากการขายของออนไลน์ครับ ที่ตอนนี้กรมสรรพากรเริ่มมีการตรวจสอบและเอาจริงเอาจังในการเก็บภาษีมากขึ้นนะครับ โดยภาษีที่มีความเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ มีอยู่ สอง ตัวด้วยกัน หนึ่ง ก็คือภาษีเงินได้ส่วนบุคคล และ สอง คือภาษีมูลค่าเพิ่มครับ เรามาดูกันที่ภาษีเงินได้ส่วนบุคคลกันก่อนนะครับ กฎหมายมีการกำหนดไว้ครับ ว่าหากมีเงินได้จากการขายของออนไลน์ตั้งแต่ หกหมื่น บาทขึ้นไป มีหน้าที่ต้องยื่นภาษีนะครับ โดยจัดเป็นเงินได้ประเภทที่ แปด โดยวิธีการคำนวณก็มีอยู่ สอง วิธีนะครับ ให้คำนวณทั้ง สอง วิธีแล้วนำมาเปรียบเทียบกัน โดยให้เลือกแบบที่มีตัวเลขภาษีมากกว่ามาเป็นตัวที่ใช้ในการยื่นครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละวิธีกันนะครับ เริ่มจากวิธีที่ หนึ่ง ก่อนครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือตามจริงครับ ขั้นตอนในการคำนวณภาษีแบบนี้นะครับก็คือนำรายได้ที่เกิดจากการขายของออนไลน์ มาหักลบกับค่าใช้จ่าย และลบกับค่าลดหย่อนนะครับ เราก็จะได้เงินได้สุทธิ พอได้เงินได้สุทธิแล้วนะครับ ก็จะนำเงินได้ส่วนนี้ไปคำนวณตามฐานภาษี ซึ่งเป็นแบบขั้นบันได โดยเงินได้สุทธิ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกจะได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าจะหักค่าลดหย่อนแบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะนำค่าใช้จ่ายจริงมาหักออกก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเรามีรายได้จากการขายของออนไลน์ ห้าแสน บาทนำไปหักค่าลดหย่อนแบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สามแสน บาท โดยที่ไม่ต้องสนนะครับว่าจริงๆแล้วเราจะมีค่าใช้จ่ายถึง สามแสน บาทหรือไม่ก็ตาม โดยเงินที่ได้นะครับก็สามารถนำไปหักลดหย่อนอื่นๆต่อได้ เช่นการลดหย่อนส่วนตัวได้ หกหมื่น บาทนะครับ ก็จะเหลือเงินได้สุทธิ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะครับว่าหากมีเงินได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็ไม่ต้องเสียภาษี เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าหากว่าเรามีการขายของออนไลน์ได้ ห้าแสน บาทต่อปีก็จะเกิดการยกเว้นภาษีไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะเลือกยื่นจ่ายภาษีตามจริงนะครับ ก็ต้องรวบรวมหลักฐานให้ถูกต้องนะครับ เก็บหลักฐานยื่นอย่างถูกวิธี เพื่อที่ไม่ต้องมาถูกคำนวณหรือว่าคิดภาษีย้อนหลังนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือวิธีในการเหมาจ่าย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีนี้เนี่ยจะใช้คิดสำหรับการที่มีรายได้เกิน หนึ่งล้านบาทต่อปี โดยวิธีคิดนะครับก็คือนำเงินได้ไปคูณกับตัวเลข ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับจำนวนเงินที่เราต้องเสียภาษี ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามีรายได้จากการขายของออนไลน์ หนึ่งล้านบาท เอาตัวเลข ศูนย์จุดห้า ไปคูณ แปลว่าเราต้องมีการจ่ายภาษีนะครับ คิดเป็นเงิน ห้าพัน บาท แต่กฎหมายก็ได้มีข้อยกเว้นนะครับ ว่าถ้าหากว่ารวมกันแล้ว จ่ายภาษีไม่เกิน ห้าพัน บาท ไม่ต้องเสียภาษี เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากว่าปีนั้นเนี่ยมีการขายของออนไลน์มีรายได้ประมาณ หนึ่งล้านบาท แล้วเลือกคำนวณแบบวิธีนี้นะครับ มีภาษีต้องเสียประมาณ ห้าพัน บาท โดยตัวเลขที่ไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยก็ถือว่าไม่ต้องเสียภาษีนะครับ แล้วก็ภาษีอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มครับ กฎหมายกำหนดนะครับว่าหากมีรายได้เกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาท ต้องมีการจดภาษีมูลค่าเพิ่มภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่มีรายได้เกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาท โดยจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ วี เอ ที นะครับจำนวน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าฐานภาษีครับ โดยจะคำนวณ วี เอ ที นะครับจากยอดของภาษีขายหักด้วยยอดของภาษีซื้อในแต่ละเดือนครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จำเป็นนะครับที่จะต้องรู้เรื่องของภาษี ลองเปรียบเทียบลองหาวิธีการในการคำนวณภาษีที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับเพื่อที่จะจ่ายภาษีได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาปวดหัวกวนใจเรื่องเก็บภาษีย้อนหลังตามมาครับ หากคุณผู้ชมนะครับดูคลิปนี้แล้วและเห็นว่ามีประโยชน์ได้ความรู้นะครับอย่าลืมครับเข้ามากดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามช่องทางต่างๆของ FinSpace กันด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ Growth Mindset ความรู้ดีๆเพื่อการพัฒนาตัวเองครับ